สวัสดีครับพี่น้องบองปะโอนทุกๆท่านนะครับ มาแจ้งข่าวให้ทราบ นะครับ หลังจากที่เข้ารับการรักษา ตั้งแต่ ค่ำวันที่ 17 นะครับ ก็มีไข้สูง ไข้อยู่ที่ 41 นะครับ ก็ ไข้สูงตลอดมา3 มื้อ แล้วก็จนถึงวันที่ 18 แพทย์ก็ ทำการ เปลี่ยนยาฆ่าเชื้อ เป็นประเภทว่า ให้ทุก 8 ชั่วโมง อาการไข้ก็ทรงๆนะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ 23 24 เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ก็ ถือว่าดีขึ้น แล้วก็ผลการ เพาะเชื้อโรค ที่มันติดในกระแสเลือดนะครับ ก็คือ เป็นเชื้อเมลิออยด์ เชื้อเมลิออยด์ก็ ไข่ดินเนาะ ก็ผู้ที่ควรระวังก็คือพวกคนที่มีแผล โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน นะครับ ก็ให้ ระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้ารู้สึกนะครับ อาการของมันก็นี่แหละจะมีไข้สูง ถ้ามีไข้สูงนะครับ ไข้จะอยู่เกิน 40 41 เนี่ย ให้ไปหาหมอครับ อย่าพยายามซื้อยากินเอง โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน นะครับ มันจะเข้าสู่สภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เร็ว กว่าผู้อื่นประเภทอื่น นะครับ ก็ผล ทุกอย่างโอเค ปอดโอเค ตรวจทั้งหมดนะครับ ถือว่าโอเค ความดัน เบาหวานคงที่ ถ้าเกินก็ถูกเสียบพุง ถ้าเป็นกรณีเบาหวานเนาะ ก็ต้องอยู่ให้ครบโดสครับ ก็คือนู่นแหละ วันที่ 3 ตุลาคม ถึงจะได้ออกจากโรงพยาบาล นะครับ ช่วงนี้ก็คือ ติดตามอาการและก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ ขอบคุณพี่ๆน้องๆให้กำลังใจมานะครับ โอเคแล้วบ่มีหยังครับ ตอนนี้นอนให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว เบิ่งคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่แหละ ขอบคุณครับ